มาแล้วฮะ ปัง เออ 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 ตายไหม ตายไหม ไม่ตายหรอ ตัวนะฮะ เออ เราทุบมันไม่ตายนะครับ ตั้ม ตั้ม อ้าวน้อง น้อง เงินละครับ ทุบแม่งเลย ทุบแม่งเลย เออ แม่งตาย
แล้วคลิปที่สมาชิกรอคอยก็มาถึงนะครับ <laughs> เมืองจารีต ออกอดีนาเออ เมืองแห่งนี้นะครับ มันจะมี อะไรนะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่เสียบตูดอะ <laughs> นักดาบทมิฬนะฮะอยู่ที่นี่สองตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีตัวยิงธนูด้วย เดี๋ยวผมมาใส่ธนูก่อนนะ ผมมีธนูไฟ เฮ้อเพิ่งซื้อมา แจ่มแจ่ม จะยิงมัน แล้วอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ฟื้น เอช พี จากการโดนโจมตีถึงตาย ฟื้นฟู เอช พี เมื่อปราบศัตรูได้ ผมจะต้องเตรียมนะฮะ เพิ่มพลังโจมตีเมื่อยิงด้วยลูกธนูหรือลูกดอก อืม เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอกับเจ้า ดาบทมิฬก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะนี่ก่อน เป็นที่กล่าวขานกันนะฮะว่าที่นี่ทำอย่างไรผ่านอย่างไรนะครับ มีเห็นไหมฮะ ตรงนี้มีหนึ่งตัวใช่ไหมครับ นี่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตรงนี้อีกนะครับ ก็จะมีตรงนี้อีกนะครับ อยู่แถวๆตรงนี้สิ นี่ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ หรือเปล่า อ๋อตรงนี้ยายคนนี้นั่งอยู่ น่าจะเป็น แถวนี้ไหม เวลาเราลงมาแล้วเรามาจ่าเอมันตรงนี้ทุกทีเลย มีไหมเอ่ย ไม่เจอนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ก็จะโอเค โอ้ย เราก็จะไปนะครับ ไปเปิดกันเลย โอ้ย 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 เราจะไปเปิดเลย อะไรมันอยู่ยังไง สิ่งที่ต้องเตรียมมานะฮะ เห็นไหมทางซ้ายไหมครับ คือครบเพลิงทหารยามนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ซื้อผมใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ มันก็เห็นคุณสมบัติมันอยู่นะฮะ เท่าที่ลองมานะฮะ ผมขาดศรัทธานะครับ เยอะมากเลย แล้วตัวสแตทผมศรัทธามีแค่ สิบสอง เท่านั้นเองนะครับ ผมเอาไปลงไอ้ค้อนนี่หมดเลย <laughs> บ้าโบ <laughs> เอาละผมจะพกของประมาณนี้นะครับ แล้วเพื่อความเท่ของคลิปนะครับผมก็เลยใส่ชุดนะครับ แบบนี้นะครับ ผมกลัวตายผมก็เลยพกอันนี้ด้วยนะฮะ แล้วนี่ฮะค้อนนะผมใส่เถ้าสงครามคมอ่าคมราชสีห์นะครับ แล้วก็ธนูนะยิงไกลผมจะไปยิง sniper กับมันนะจะไปดวลกับมัน เอาละเราไปกันเลย คบเพลิงทหารยามผมจะพกไว้ด้านหลังอย่างนี้ครับ แล้วก็ถือค้อนนี่สองมือนะครับ เพื่อเพื่ออะไรใช่ไหมครับ คือคบเพลิงทหารยามเนี่ยมันไม่สามารถใส่เถ้าสงครามได้ คราวนี้ถ้าเรากดเถ้าสงครามปุ๊บมันจะกลายเป็นฟาดคบเพลิงนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องพกมันไว้ด้านหลังนะครับ เพื่อให้มันโชว์ประสิทธิภาพ แต่ว่าประสิทธิภาพของมันก็จะสั้นลงนะฮะ ผมก็จะใช้เถ้าสงครามของคมราชสีห์ในการฆ่ามันนะเพื่อง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆถือดาบนะครับ แล้วก็มาถือคบเพลิงนะฮะแน่นอนว่ามันเห็นไกลกว่า แต่ว่าจะไม่สามารถใช้เถ้าสงครามได้นะครับทำให้เราจะต้องถือเป็นสายเวทแทนอะไรเงี้ยเราไปสู้มันนะฮะซึ่งเมื่อก่อนผมใช้แบบนั้นนะครับ แต่คราวนี้ผมไปเห็นท่านโซเล่นมาผมก็เออแม่งเอาวางไว้ข้างหลังก็ได้ด้วยแฮะโอเคงั้นผมมาลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจะปะงงงกันนะฮะ ปักงงงปักงงงตรงปะลงปักงงง ปักงงงอยู่ที่ไหนจ๊ะอยู่ที่ไหนจ๊ะ อยู่ที่ไหนจะปักงงง อ๋อมาแล้วฮะ ปัง ตัง อ้าวขามเข้าแล้วฮะ มันก็จะล่อนมา หายไปเลย มา อยู่ไหนละ มามา มา โอ้โอ โอ้โอ เออ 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 ขอสักที เออตายไหม ตายไหม ไม่ตายหรอ
ได้ดอกเบอร์เก้านะครับ ดวด ดวดมาก ดวด ดวดอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็เกือบตายแล้วกู <laughs> จริงๆเมื่อกี้เราตายหรือเปล่าเนี่ย เรามีไอ้สีแดงๆหรือเปล่าเราเลยไม่ตายนะครับ ผมจะไล่ฆ่าให้หมดเลย อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนเจ้าน้องมันจะปะงงๆ แถวนี้มีอีกหรือเปล่า เดินขึ้นไปข้างบนกลัว กลัวครับกลัว มีศพด้วยกลัว อยู่ที่ไหนเจ้าน้อง เราเคยเจอมันแถวนี้นะครับ ผมเคยเดินมาแล้วแบบป๊าบ
ไง เราเจอมันแล้ว เราจะหมอบนะฮะ มึงมา มึงมา มึงหันกลับไปดีมาก ขอชิดตัวนะฮะเออ เราทุบมันไม่ตายนะครับ ตั้ม ตั้ม เขียวหมดเขียวผมหมดเขียวผมหมด อ้าวน้อง น้อง เพลินละครับ ตายไหมจ๊ะได้ดอกเบอร์เก้า แล้วคราวนี้ของจริงหนักกว่าเดิมฮะก็คืออีพวกธนู <laughs> โอ้ เอาละฮะคราวนี้ เราก็ไม่ต้องพกไอ้นี่แล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม หวังว่าคงหมดแล้วนะครับ ผมจะหาที่ขึ้นไปนะครับสูงสูง อ้อเราจะต้องมาแถวนี้สิเนาะ นี่ฮะ นี่น่าจะเป็นจุดแรกนะ ผมก็ไม่ได้ชำนาญตรงนี้นะฮะเพราะว่าเล่นแรกๆนี้แบบว่า โอ้รีบๆผ่านเถอะครับ บะ อุบะเลยอะ มีใครมั่งไหม อ๋ออยู่ตรงนั้นนะฮะ โอเคเลย เจอกันหน่อยฮะลูกธนูไฟพิฆาต แล้วก็ไฟเติมไฟเข้าไปเติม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  <laughs> หลบฮะกลัว ยิงมันไม่ตายอ่ะทำไมมันโหดจัง จุดเพลิงหนีดีกว่า นี่ฮะจุด จุดแรกนะครับ แล้วก็แอบยิงตูดมันดีกว่าไหม ผมจะแอบยิงมัน โดนไหมเนี่ย ฟิวฟิวฟิวโอ้โดนเฉย ฟิว ฟิวฟิว <laughs> ย้อยลงพอดีย้อยลงพอดีเลย ย้อยลงพอดีเอ้ยเอ้ยหลบมึงหลบหลบหลบโอ้ยหาปักหลังกูหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันทนมากเลยอะทนไฟอะ เดี๋ยวผมไปหาตำแหน่งดีกว่านะ ถ้าอย่างนี้มีแววยาหมดแน่ๆอ้าว ตกเฉย ผมคิดว่าเดี๋ยว จะหาอะไรแทนค้อนก่อนนะครับเพราะว่ามันทำให้ผมโดดไม่ได้ โดดไม่ค่อยได้ดีเพราะเราจะไปตรงนั้นไง ครึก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  ได้ยินเสียงอะไรโอ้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  เดี๋ยวก่อนขอห้อยอันนี้ก่อน อันนี้ไม่ใช้แล้วมั้ง ผมจะห้อยอันนี้ก่อนนะครับ อย่างน้อยก็ยังดีกว่า เราขึ้นไปเราจะหลบตรงนี้นะฮะ เราก็หลบ หลบ ยิงไม่โดนกูหรอก เห็นไหมโง่ โอ้ ยังไงเนี่ยอันนี้เลยเหรอ โอ้กินทำไมอันนี้ แน่ใจหรือว่าเราจะตีมันได้เนี่ย ลำพังแค่กระโดดธรรมดาอือจบกันนะ ไม่เป็นไร ไปหาทางขึ้นเอาละกัน อ๋อตรงนี้ฮะมีทางขึ้นอยู่ ผมจะขึ้นไปอันนี้นะครับ แล้วเราก็ไปทางนู้นนะฮะ ยายคนนั้นมันอยู่ตรงไหนนะ มีตรงนู้นอีกอันหนึ่งนะครับเออเราก็ไปได้ไม่ยากนะตำแหน่งนู้น จะมีใครยิงตูดไหมเนี่ย จุดอีกหนึ่งอันละจ้ะ พี่ก็ไม่แคร์น้องแล้ว แล้วก็ตรงจุดนู้นใช่ไหมครับ เราก็จะไปกัน จุดตรงนู้น โอ้โห เฮ้ยมึงยิงมาจากไหนวะ มึงยิงมาจากอ๋อตรงนั้นเหรอ โอ้โห sniper หึมเลย ไปยังไงเนี่ยตรงนั้นน่ะ โอ้โหตรงนี้แบบว่าเป้าเป้าอย่างเตี้ยเลย โดดไปได้ไหมเนี่ย อ้าวแม่งสึกขึ้นได้เฉย โอ้โห โอ้โห แต่ไม่เป็นไรไอ้ดาบทมิฬมันตายแล้วคราวนี้ถึงคิวพวกแกแล้วล่ะ เดี๋ยวเราแค่มาเปิดอันนี้ใช่ไหม หลบไม่ได้หรือครับ เอาตังค์ผมคืนมา ที่ผมตายที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราต้องแอบมาแถวๆนี้ โอ้ตกเฉย ถ้าไม่เอาตังโรคืนเดี๋ยวตังโรหายนะครับ จริงๆเมื่อกี้น่าจะกินยาก่อนเนาะดักธนูแม่งแรงเวอร์ แรงเวอร์ และอย่างค้อนแม่งบางเหลือเกิน เอาตังกูคืนมา เอาตังกูคืนมา เออ จริงมาตรงนี้แล้วมันยังไงเนี่ย มันมาทางอื่นได้ไหม หรือว่าเราต้องมาแอบส่องแล้วก็ยิงมันด้านหลังนะแล้วก็นั่นเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะแอบส่องตูดมันนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปตรงนั้น มา หวังว่าดาบทมิฬคงจะไม่อยู่แล้วนะครับ ไป ออกมาทางนี้จะส่องตูดมึง สวยนักใช่ไหม คนมันสวยก็อย่างนั้นล่ะครับดูดิ คนมันสวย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  ไปละโว้ย คนสวยต้องโดนนะฮะ SerYam จะจัดให้ ดาบทำมันตายแล้วใช่ไหม โอ้ ชึบ ยาเราก็น่าจะพออยู่นะฮะ ถ้ายิงไอ้สองตัวนี้ เห็นไหมมันหันไปทางโน้นนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะส่องมันจนตาย <laughs> กูจะแอบอยู่ตรงนี้ มาแล้ว ขึ้นไปทุบมันได้เลยไหมไม้ได้ไหมได้ไหม ขึ้นไปทุบมันเลยนะฮะ โอ้โห ทำไมทำอย่างนี้ เดินมาตั้งไกล ถือของหนักก็อย่างนี้แล้วครับจับกัง เออ ดูไม่เหมาะสมกับนายเลยการมีธนูด้ามน้อยกับชุดเกราะอันบลักคัก ผมก็ไม่ได้สัก เป็นนั้นว่าเราสามารถล่อให้มันไปทางนู้นได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เย็ดเฟด ชิฟเฟด แรงเหลือเกิน โอ้ยโอ้ย มันโคตรแรงอะ ทุบแม่งเลย มึงทุบแม่งเลย เออ แม่งตายยากนี่จับแม่งเลยน่าจะเอาตัวกินตับมานะฮะ เออเออธนูสีเงินเออ ดอบเฉย นี่เป็นไงเล่า ขึ้นไปครับ ถ้าเราจุดตรงนี้เราก็จะไม่เจอกับเธออีก จุดแล้ว เหลืออีกไหมเนี่ย ตรงนู้นเราก็จุดแล้วเดี๋ยวมีตรงไหนอีกจุดหนึ่ง อ่าฮะ ได้เลยครับ โบ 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 ตกลงไปอีกแล้ว เราต้องไปจุดตรงไหนเนี่ย ตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนั้นเราไปแล้ว เธอผู้นั้นเราจะกระโดดเหยียบหัวมัน โบ เป็นไงล่ะเธอ ตรงไหนครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยอ่าตรงนี้เหรอ ผนึกคลายออกแล้วนะครับ เรียบร้อย เราก็ไม่เจอกับพวกนั้นอีก <laughs> เนี่ยก็เป็นวิธีผ่านสไตล์ของ SerYam นะครับ ก็ทมิฬเนี่ยง่ายแต่อีธนูทำไมมันยากจัง นะครับ ได้ตับเด็ดเดียวนะฮะ เอาละ เราก็จะไปหา เขากันนะครับดีไหมเอ่ย เจ๊ ได้เวลาเจอกับเจ๊นะฮะ และแล้วเราก็มาถึงนะฮะ ที่นี่แล้ว เมืองที่โคตรจะยากเป่าปีฟูฟีฟูฟีโคตรจะยาก ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการผ่าน ที่นี่นะครับจาริดออร์ดินานะฮะ จุดสี่จุด ไหว้ดอกบัวสี่จุดนะครับแล้วก็ฆ่า ดาบทมิฬสองตัวนะครับส่วนธนูนี่ผมว่ายากกว่าอีกนะ แต่ผมถือค้อนมาไงมันก็เลยพอได้นะครับ ก็ ในคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มบุกที่นี่กันแล้วนะครับเพื่อไปหาเจ๊คนสวยของเรานะฮะ เจ๊คนสวย คลิปก็ ในช่องของSerYamนะครับก็ยังมีอีกหลายคลิปนะฮะที่เป็น how to นะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้ มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอดูSerYamเล่นเนี่ยไม่เครียดไม่หัวร้อนเลยแล้วแถมยังเล่นกับจอยราคาสองร้อยกว่าบาทด้วยเออช่างประหยัดยิ่งนักจอยก็ไม่พัง <laughs> นี่แหละของแท้แห่งความไม่ร้อน ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ